สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเข้าเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom มีอยู่ สอง วิธีด้วยกันครับ หนึ่ง ก็คือให้ผ่านลิงก์ที่ครูเราส่งมาให้ในไลน์กดไปที่ลิงก์ เข้าไปที่ Zoom ในบรรทัดแรกให้เราใส่รหัสกลุ่มเพื่อนเรา ในที่นี้ถ้าเราอยู่ในกลุ่ม เอ็ม จี ให้เราพิมพ์ เอ็ม จี แล้วตามด้วยรหัสครูของเรา ตัวอย่างรหัสครูของเราคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ หรือถ้าเรามีรหัสนักเรียนแล้วก็ใส่รหัสนักเรียนของเรา แล้วตามด้วยชื่อเราและจังหวัดของเรา ต่อไปบรรทัดที่สองให้ใส่อีเมลของเรา หรือถ้าใครยังไม่มีอีเมล ให้ใส่อีเมล หนึ่งสองสามสี่ห้า แอท จีเมล ดอท คอม เสร็จแล้วกด continue ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าห้องเรียนยังไม่เปิด ถ้าห้องเรียนเปิดแล้วก็จะเห็นภาพครูที่สอนเราอยู่ ถ้าเข้าเรียนแล้วไม่มีเสียงครูผู้สอน ให้กดปุ่ม Join Audio ล่างซ้ายมือ แล้วกด Wi-Fi ถ้าเราเรียนเสร็จแล้วหรือต้องการออกจากห้องเรียน ให้เรากด Leave มุมขวาบน แล้วกด Leave อีกครั้ง แบบที่สองเข้าเรียนผ่านโลโก้แอป Zoom กด Join Meeting ใส่หมายเลขห้องเรียนที่ครูเราส่งมาให้ ใส่รหัสผ่านเข้าห้องเรียน แล้วกด Join แถบน้ำเงิน ให้เรากรอกข้อมูลทั้งสองบรรทัด แล้วกด Continue เสร็จสิ้นสำหรับการเข้าห้องเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ติดต่อขอรับข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตัวแทนจำหน่ายที่ส่งลิงก์ให้ท่าน หรือคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ ขอบคุณครับ